There.
No, it's very impressive.
That's a Topson special.
It is a Topson
Mid Ricky.
It is.
special. He did it against Brame.
And it's a classic lose all three lanes, win game from OG plan I think they got going here.
Bounty Rune มาครับลิม เอ้ยเอา Water Rune ครับ ทอสเอาแลนบดเข้าไปฮะ รอต่อย last shot ครับผมหรือเปล่า ฟาดไปครับผม โอ้โห ฟาด 8 เมตร First blood ครับของด้านลิมฮะริวเชเดอร์จอดด้านตัวอันนา อันนาถอยครับผม มีดเด็ดกันไว้ฮะใส่ด้าน FNG ครับเรื่องเดียวเฉือนมาครับผมคุกกี้โนเทลโยกหลบครับ แต่มีทางด้านลูบิกมาเสริม ยังไงครับเฉือนเน้นๆครับเรื่องเด็ด เอสโวเจอไซอาเรเปิดเข้าไปฮะ คุกกี้ยัดไปริวเชเดอร์เจาะกรอกครับทิมเชนปาดมาหนึ่งที ตีใครดีครับผมมีรอยแปะที่ FG ฮะ ไม่ได้โถมเท่าไหร่ครับอาณา เซฟสุดๆครับผม โอเคผมสไตล์อาเรหยุดลงไว้ครับ ทางด้านตัวของฝั่ง FNG ว่าไงผมโดนหัวตายไปหนึ่งฮะ ฮับเบิลครับผมมีดลอยดึงไว้ก่อนครับอาณาสไตล์อาเรไม่โดนครับซักซ่าผมไม่มีคนเซตให้นี่น่าจะ stun ยากเยอะ แล้วก็เติมขวดด้วย Bounty Rune ฮะ Bounty Rune นี่ออกทุกๆ 3 นาทีฮะ ไล่เก็บกันได้เรื่อยๆ จับโยงมา Telekinesis คุกกี้ยัดลงไปแล้วริวเชดเดอร์เจาะอีกหนึ่งทีครับผม MG จากการด้านโนเทล ด้านบนนี้ก็บวกกันนะผมลิกี้ครับไปแก๊งตายหรือเปล่าเอ้ย โดดตีไปครับผมก่อนที่เขาจะไปโอ้โหโดดหลบอีกหนึ่งทีครับผมไม่โดนนั่น Timber Chain ของเอสโฟครับเอสโฟโดนไล่ยิงครับมาต่ออีกทีสักซ่ารอไซอาเรโยกไม่ได้ผมว่าขอบโดนไปที่ไฮสเกตไฮสเกตตายหรือเปล่า นาโดดสับโดดสับยังมีรอสักซ่ายิงช่วยไปฮะด้านล่างนี้ครับผมก็ไล่ด้านเซฟอยู่นานมากครับนิโกเบบี้เสีย timing กันไปฮะ ในการฟาผมล่าครับโอ้โหทิปให้นิโกเลยฮะ ร้อนจัดครับผม ตามลงมาซักซ่าครับโอ้โหสไตล์อาเรดอกนี้ไม่รอดครับผมเอสโฟละลายเลยฮะ โดน trick trade ครับผม คุกกี้ครับผมสแกตเตอร์ดึงไว้ใส่นั่นเซฟครับ ฝั่งทางด้านนี้ครับ สับย้ำมาต่อครับแฮนสเกนเรียบร้อยฮะ แถมสแต็กครับทางด้านซักซ่าโคโนใส่นั่นพีเอผมมากันเต็มครับริวเชเดอร์ อาณาครับมอบครับผมเรียบร้อยมากันเยอะขนาดนี้ ทอดดีดเข้ามา รอทิมเบอร์เชนครับผมแล้วก็เวิร์กเดียเฉือนนะไปอาณาตายเฮ้ยโนเทลตายผม ลากูน่าเบชีเต็มครับที่แฮนสเกนครับ จะปิงสไตล์อีกรอบหรือเปล่าไอ้ครับริวเชเดอร์จ่อไปครับปิงสไตล์หาเพื่อนแล้วก็ถอยครับ บิงไปคุกเกยอดครับผมแล้วก็เฉือนเน้นๆครับแล้วก็บิงกลับครับทอมสัน เข้าออกได้ไวครับผมนี่ก็เบบี้ครับไทม์เนชั่น โอ้โหยืนกรุ๊ปกัน 3 ตัวครับทางฝั่งลิฟอยากจะเข้ามารวบเหลือเกินครับรวบไปโดนนั่นโนเทลโนเทลโดนทอสย้ำต่ออีกทีครับผมเลือดเยอะฮะทางด้านอาณาเนี่ยเข้าไปปาดใส่นิโก้เอานิโก้เสียทรงแล้วเจอทางด้านซักซ่า stun ครับ ยิงยัดลงต่อเรื่อยๆครับผมลีน่านี่ stun ไม่หยุดนะ ยกมาดึงใกล้ๆครับปิงสไตล์ไปเลยผมแต่นี่มีโคโนครับตายหรือเปล่าเนี่ย ดูท่าทางไม่น่าจะตายผมลิกี่เกาะ 11 ครับเต้นโชว์แล้วโอ้ยเจอไทม์ล็อกแบบรัวๆครับ โอ้โห เจอไทม์ล็อกของนิโกะครับผม มาดิ ลิกิเข้ามาผม ก็ไป smoke screen ครับเฉือนหลังไปฮะตายหรือเปล่าลาคูน่าเบดไปแล้วด้วยฮะทิกเทรดมากระโดดบิงสไตล์ตาม เฉือนบิงสไตล์ยังตามต่ออีกทีผมซักซ่าจัดการเอสโฟฮะลมช้าง หยอดมาครับผมมอถึงเมื่อกี้เซสครับ เดินเข้าใส่แล้วกับสกีเวอร์สะดุดไปหนึ่งที หรือเปล่าเอาแล้วรวบไปครับดิลีททางด้าน PA ไปได้ผมลิมครับแล้วโฉบไปกลับเลยฮะมีลูนเฮด ออกทางด้านโนของเดโซเลเตอร์มาเอาแล้วช็อตดีลีทอีกหนึ่งครับผมเซฟตายครับ ไล่ดีลีทวันบายวันผมนะลิมก็อดออฟไทนี่ครับ ทอดดีดทางด้านโนเทลไปทิมเชนมาไม่โดนครับบอลลิเดเฉือนครับสตอมหลับลง ขอบพอดีครับผมส่วนด้านอาณาไล่ปาดลิมครับลิมเก็บ เบลตี้ลูบิกก่อนครับเอาแล้วตอนนี้ลูบิกตายผมโดนลิกี้ปาดเหมือนกัน โดเชลถอยได้เปล่าไม่ได้ครับผมเอสโฟฆ่าไปแล้วดีทอนแล้วบอลเปิดไปย้ำมาต่อยเดียวแล้วก็ปาใส่เข้าไปกระโดดบิงใส่ต่อครับทิกเชดอัดลงที่ด้านโดริมริมครับโดนเฉือนหลังครับผันหน้าหันหลังแต่โดนทางด้านโดของอาณาเสริมเข้ามาต่อที่สโมกสกรีนลงไว้คุกกี้ออกมาจากสโมกสกรีนแต่เจอลาคูน่าเบนแล้วก็เรียบร้อยไปครับซักซ่าครับผมสตันที่สวยแต่เบเลตวอยเขาบอกหวดเหมือนกันฮะเบเลตวอยว่าไงครับผมจะ RP จับรวบสองนี้จังหวะนี้เซฟครับทิกเอาเดอะเทรดปาดหมดเลยครับผมที่กดเบบี้ตายตามต่อด้วยเอสโฟหรือเปล่าอ้าวครีปาที่ลากมาสตันหยุดจังหวะไว้เรียบร้อยครับเอสโฟตายฮะทิกเทรดมาปาดย้ำผมทอมสันเลือดน้อยอย่างนี้ก็ไม่สนครับผม solo queue กันไปฮะแล้วก็ เอาแลนช็อตบดเข้ามาอีกทีครับผมเซฟละลายอีกแล้วฮะมีซื้อเกิดครับเทนเนอร์เซฟทิกเทรดปาดผ่านกันไปใส่ลูบิกลูบิกได้คุกกี้ช่วยครับผมเฉือนหลังไปที่ลิมลิมถอยฮะ ไรสไตล์เรครับหยุดไว้ที่นั่นเอสโฟฮะ ขึ้นหนึ่งตอนนี้8ภาษาครับแล้วทิกเอาเทรดปาดผ่านเข้ามาซักซ่าจัดการนั่นเอฟเอจีไปครับ ไรไซอาเรเปิดย้ำมาต่อใส่นั่นโดของฝั่งเอสวเอสวจะพุ่งหนีหนีไม่ได้เพราะเจอสตอมหลับไปฮะขึ้นมาลิกกี้ครับ ขึ้นมาไม่ทักไม่ทายครับผมใส่หนักเลยฮะใส่หนักครับผมโดดเรื่อยๆไปก่อนแล้วฟรีสคูลดาวทริกเอาเทรดมาสกีเวอร์กระชากไปอาร์พีผมแต่ลิกกี้ใส่หมดแม็กแล้วฮะ เจ้าละครับทันเดอร์เซฟไม่ปรึกษาเพื่อนเลยว่าปิกาปูเนี่ยฮะแกกันเองหรือเปล่าครับเนี่ยและเรียบร้อยครับผมเซฟตายครับ อะไรกันครับเนี่ยลิกกี้ใส่หมดแม็กแล้วฮะพี่แกยังจะเข้าอยู่ครับผมลวนครับ เอาแลนเปิดมาทอดย้ำต่อครับท็อปสันคนดีคนเดิมท็อปสันเจอชุดใหญ่สโมกสกรีนทริกเอาเทรดไปครับ บิงไปที่ด้านของ FNG ครับเฉือน FNG ไปก่อนตายครับผมชีวิตแรกชีวิตครับ เอาอีกแล้วครับ เช็คเอาเทรดไปครับเอาแลนเปิดมาจังหวะนี้ครับใส่หนักจัดเต็มริวเชนเดอร์กลางอากาศครับท็อปสันละลายครับโดนดีลีทไปอีกแล้วสตอมหลับลงไว้ก่อนนะ มาจังหวะนี้เฉือนครับยัดลงอีกทีลากูน่าเบดไปนิโกเบบี้ตายพอดีครับผมเสียนั่นเองจีแล้วมาเจอเออร์สปิเตอร์ไปนั่นเองฮะและดีทีมเชนป่าจะมาต่อหรือเปล่าเองด้าเดิม PA เปิด BKB ไล่ FNG จูแบบหนักๆครับผม FNG ยังไงต่อยิงไปก่อนตายด้วยเช่นกันครับฝั่งนี้ครับโคโนสเฟียไปติดถึงด้านของแม็กนาร์ด้วยครับผมแม็กนาร์ไม่ได้ RP แล้วลุมไปใส่อาณา อาณารอดมาบิงไปดอกสุดท้ายไปนี้แล้วอาร์พีจับรวบไปก็ปีขนาดอาร์พีสวนมาเหมือนกันครับดอกนี้แต่ทางด้านโดเทลผมโอ้ my god สตอมสี่ครับผมเวฟไปใส่นั่นนิโกเบบี้นิโกเบบี้ตายผมเสียแต่อาณาก็ไม่รอดเหมือนกันโดนลิมฆ่าไปครับผมควีนต้นไม้ใส่ฮะเอาวันนั้นหยุดไว้ก่อนจังหวะนี้ทางด้านตัวลิกีผมฟาดไปหนึ่งทีผมลูบิกตายไปลีสตอมหลับลงไว้ก่อนใส่เอสโฟสโมกสกินเส้นมาเรียบร้อยผมเอสโฟตายฮะ เสียไปสี่ครับอาริอันครับ แล้วก็ยังไงต่อลิกีครับเก็บหมดครับแต่เขายังไม่หยุดครับลิกีเข้าไปครับมอบโชคกลับคืนครับ เกมเมื่อกี้มันไม่ค่อยดีครับไม่ค่อยสูสีครับมอบโชคกลับไป ทางด้านเอสโบเผาป่าไปครับ Flamethrower ยังไงทิมเชนป่าครับ ใส่หนักครับผม stun ยันลงไปใส่ด้านทิมซอครับเอสโบเก็บลูเทสไปได้ครับโนเทลทิมเชนยังต่อ ทอดเอาลันไปครับเอามาดูมวยอีกแล้วเหรอครับเอสยังไงต่อเซฟไปแล้ว เอสโฟครับไล่ครับผมเปิดมาเออร์สมิเตอร์ไม่โดนใครแล้วเซฟตายครับมอร์ทมิกิเซตครับโนเชลถอยยาวๆครับคุณมาเหมือนไม่ทันแต่อันนาก็เข้ามาเฉือนหลังครับผมเรียบร้อยครับแฮสเกนตายฮะ ชิคเชดหลบมาหนึ่งทีโดนจับยกเทเลคานิซีสผมแล้วก็เหมือนจะโดน smoke screen ของตัวเองครับเมาควันอยู่ครับตอนนี้เรียบร้อยไปฮะทางด้านของทอมสันตายครับโนเชลก็ไม่รอดผมเออร์สปิเตอร์ถอยไปก่อน ไม่ได้ผมคนใช้เออร์สปิเตอร์ก็ตายครับเมื่อกี้ฮะ เอาบอลแลนซอสบทเข้ามาต่อยหนึ่งครับผมเอียวดินเด้งกันไปครับชิคเทรดป่าหนึ่งครับต่อหรือเปล่าเทนเนอร์ลิมตายของทอมสันนะไล่บทอีกทีผมที่เอสโวด้านหลังนี้มีคุกกี้ลงไว้ต่อครับรูบิกก๊อปปี้ครับโซสกินไปนิโกเบบี้หาเหลี่ยมโคโนไปผมไปโดนหน้าโดของฝั่งนี่ครับอาณาโดนหวดแบบนี้ยังและอาณาตายไปจนได้ผมไม่ได้ RP ด้วยครับเซนเตอร์เซฟไล่ตามมาต่อนิโกเบบี้ขวดโนเทลโนเทลเรียบร้อย double kill นิโกฮะ จังหวะโฮไว้ดีมากครับผมโครโนสเฟียร์แล้วดีครับซักซ่าวาวเก่าไปส่วนนันทอมสันครับยัง รอที่จะโฉบเอาเอจิสหรือเปล่านะ สุดจริงสุดจังแต่ตรงนี้ยังไม่สุดเข้าเท่าไหร่ฮะยกเทเลกนิสีไฟทางด้านโอของท็อปสันกระโดดถอยออกแล้ว smoke screen มีดลอยมาคลี1,200เปิดบีบีส่วนแล้วผมหวดทางด้านโอโนเทลไปก่อนส่วนอาณาเข้ากลางดงครับเข้ากลางดงฮะยังดีพยายาม Sleeping Dart ผมใส่ไป smoke screen ย้ำลงต่อสไตอาเรเปิดมาลาคูน่าเบชีไปครับ pick off ทางด้านโอของนิโกะไปได้ผมอาณาโดดถอยออกครับมอทามิกิเซสมาผมระยะไม่ถึงแล้วสุดระยะไปฮะ มีโคโนครับผมทางด้านโอของฝั่งเฟสเลดวอยครับโคโนมาแล้วมอทามิกิเซตเต็ม2ตัวครับผมโดน damage เวทเต็มๆครับและอาณาเรียบร้อยผมให้ชคลาปาดตายไปเลยฮะ พอมาแบบสวยจัดครับผมนิโกเบบี้ฮะ BKB เปิดย้ำมาต่อ stun ใหญ่ครับใส่ครับเบอร์ซิมิเตอร์จับรวบมาครับ ยังไงดีโคโนไม่ได้ติด silence อยู่ครับผมจากโคโนสักทีไหมโคโนไม่ได้ติด silence ย้ำต่อลากูน่าเบชิดเข้าไปผมซื้อเกินได้ผมนิโกเบบี้ครับด้าน OG จะถอยหรือเปล่าเนื่องจากด้านอาณาผมจ่าย BKB ไปแล้วครับและนี่ทอสดาวรันบทเข้าย้ำต่อเซฟเซฟเซฟจะ RP หลอกๆไว้ก่อนครับผมซื้อเกิดได้ครับเอสโบไล่ pick off จับคนช้าหนึ่งนาย กรุ๊ปเอากันมา ปิงสไตล์ไปครับผมลากูน่าเบฉีดปิดครับผมนั้น FNG เรียบร้อยฮะ ลูกดอกอีกแล้วฮะ FNG ซื้อเกิดได้ครับสโมกสกรีนยับต่อชิคเก้าเดอะเทรดครับผมแล้วก็ลูกดอกอีกทีหรือเปล่าฮะ RP รวบมาเอาวืดครับผมโดนก๊อปปี้ RP ไปดอกนี้ก็เสียไฮไลท์แซนครับเซฟสกีเวอร์ถอยเลยฮะ ยกมาเทเลคซีครับผม RP รวบไปนะฮะ น้ำยอดน้ำบงครับเกือบเขียวไว้ก่อนแล้วก็ทอสมาดิเซเบิลไปเลือดยุบเป็นข้อผมเซฟตายฮะ โคโนใส่เลยครับผมแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงเพราะว่ามีรีเฟชเชอร์อยู่แล้วครับบีคบีครับ หวดเต็มเข้าไปครับท็อปสันไม่ตายผมตีไม่ตายครับทั้งนั้นนี่ก็เบบี้ลูกดอกยาสลบ โนเทลครับผมยังไงดีครับเออร์สปิเตอร์ครับลากูน่าเบชินไปโดดได้ทันครับผมไม่เสียนะเดจินมิโนโทฮอถอยฮะ นี่ก็เบบี้ครับ ยอนดิดเด้งไปสตอมหลับไม่ได้ผมเจอหัวสตันยาวต่อดิสโมครับ ใส่หนักครับผมโนเทลตายครับ ดิบเชนถอยออกโคโนสวนมาเต็มหน้าแม็กนัทแล้วลูกดอกยาสลบหยุดไว้แล้วก็สโมกสกีนะผมทางด้านแม็กนัท RP ไปก่อนตายแล้วกันฮะแล้วนี่ครับผมจับยับรัวใส่นี่ก็เบบี้เสียเดจินไปครับผม จะไหวหรือเปล่าเออร์สปิเตอร์จับรวบตึงมาทัมมิ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมดิสเบิลไม่ได้ยิงครับผมรีเชเดอร์จอดไปท็อปไซด์แล้วทิกเทรดหลบหนึ่งทีแล้วทางด้านไงเราลูกดอกยาสลบลูกดอกยาสลบใส่เข้าไปแล้วสโมกสกรีนยับต่ออีกทีฮะใส่เฟเลนวอยเฟเลนวอยโดนเปิดมาผมเปิดหน้าช้อนแกงแล้วก็ตีสวนมาเหมือนกันแล้วซาตานิกนั่นเองครับผมสตอมหลับไปก่อนหลับในหลับหลับเยอะแยะไปหมดโดดหาเพื่อนได้หรือไม่ริวเชนได้เปิดมาทางด้านอาณาโดดไปได้แล้วเจอดาบเขียวพุ่งตามหลังไปแล้วก็เฟรมโทเวอร์ต่ออีกทีฮะอาณาตายอาณาซื้อเกิดอีกหนึ่งครั้งครับผมทางด้านโดของฝั่งโนเทลก็ตายครับวันนี้ครับ3-5ครับผมจะไหวหรือเปล่าเลยฮะ ก็ตีบาแรกบนกันไปครับผมท่านทีมอาริยันเนี่ย ยังไงครับ โอ้โห ชิคเอาเดอะเทรดปาดไปฮะทางด้านนบสันกระโดดเข้าตีครับบริเวณเฉือนสกรามย้ำอีกระรอกฮะเข้าไปถึงเอาแล้วผมหมดหัวใส่เนอร์ซักซ่าซักซ่าจะถอยหรือเปล่านี่ก็ RP ครับผมรวบพื้นกันไปผมที่ก๊อปปี้มาแล้วก็ได้เบชีเขาย้ำต่อที่แฮนสเกนแฮนสเกนเรียบร้อยผมอาณาก็ได้แบ็กไปผม120วินาทีเหลือท็อปสันอยู่คนเดียวท็อปสันเจอหัวสตันหรือเปล่าดาวเขียวยิงเข้ามาอีกทีครับผม เปิดครับผมทิกเทรดไปแล้วก็ถอยครับท็อปสัน ตีนันทาวเวอร์ต่อครับนิโก้ฮะ โดดหลบออกมาหนึ่งแซบผมไม่โดนหน้าตัวของนักก็แสบผมทอดเอารันดิดมาครับแนวหลังตีก็ไปใส่เลือดเซฟเซฟกระชากครับผมจะกระชากครับผมไม่ถึงครับผมตายไปก่อนนะตีซักซ่าอีกทีผมควักหลังไปควักหลังยาวๆผมทอมสันก็กัดฟันผมดันออกไปครับจากการฆ่าแฮนสเกตแล้วตอนนี้ครับลูกดอกยาสลบใส่นิโกเบบี้นิโกเบบี้ยังไงต่อยิงเข้าไปครับผมหนึ่งฟีสคูดาวทอมสันไว้ไลเซลเลยหยุดไว้กับซักซ่าแล้วก็จะซ้อมหรือเปล่านิโกเบบี้กระโดดถอยออกครับ เสียกันไปผมไทนี่แล้วก็รูบิครับ100 วินาทีฮะ ยัง defensive ได้ครับผมทอมสัน เซฟรอ RP แต่เขาวอร์ดครับเห็นแวบๆเห็นเซฟแวบๆเซฟบิงหลบออกไปฮะ อาซอมาหลับลงไว้ที่ลีฟครับผมทิมเชนคัดออกไปไกลก่อนครับเอสโม ไม่มีโครโนสเฟียร์ครับ ทางฝั่งตัวของเฟเลตบอย มีลอย stun ไปยิงเขียวมาครับดิสเซเบิลอาร์พีจับร่วมมาออยใส่เฟเลตบอยแล้วกันเฮกเปิดใส่ด้าน PA ครับ PA โดนพิกออฟมาผมเอสโก็มือเร็วใครจะอยู่ใครจะไปตี stun ตีคลี stun หรือคลี stun หรือคลี stun หรือคลีผมสะท้อนกันอยู่ดีครับยืนชนหน้ากันอยู่ครับผมแต่ไม่ไหวผมเจอเขาเปิดสตันดีเข้าใส่ครับผมและบททางด้านผมฝั่ง PA ตายไป100วินาทีครับผมเชื่อเยี่ยมตอนที่โนเทลโนเทลครับผมโนเทลวาร์ปกลับลงไปครับทางด้านตัวของฝั่งนี้ผมซักซ่าก็ตายครับแล้วดิโกเบบี้ก็โดนอัดคาบอจะคอสเพย์กันซะหน่อยครับไม่ได้ครับ บ่อน้ำยิงตายบอถอยกลับมาครับโอเมก้าครีปก่อนหรือเปล่าเองครับ ทางด้านตัวทีมอาริอันเข้ามาจังหวะนี้ครับสไตร์อาเรทุบๆย้ำต่อคุกกี้กันไปครับจับยกเชเลกันสี่นะผมเท้าสันตายครับแล้วตอนนี้ว่าไงผมฉีดไปครับผม GG คอผมโนเทลเป็นทางด้านทีมอาริอันครับบทจบลงไปได้แล้วต่อกันในเกม3ครับคืนเลยฮะโอ้โห